นี่นะคะ วิธีการเข้าสูตรนะคะ ก็อันนี้แอร์แบบมาทำให้ดูเนาะบางคนแบบเข้าไม่ได้นะคะ คืออันเนี้ยหลายคนอย่างของแอร์เนี่ยแอร์ใช้ iPhone สิบเอ็ด มันจะไม่มีปุ่ม Home เนาะถ้าเกิดคนที่มีปุ่ม Home นะคะ ก็คือจะต้องกดตรงนี้ที่มันมีปุ่ม สาม ครั้งนะคะ หรือถ้าเกิดใครที่ไม่มีปุ่ม Home ก็คือจะเป็นปุ่มล็อกหน้าจอแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นปุ่มล็อกหน้าจอ ก็เวลาที่เราเนี่ยจะเข้าสูตรนะเราเข้าไปที่หน้าเกมในหน้าที่เราแบบอยากที่จะให้มันเป็นแบบ auto click ก่อนนะคะ แล้วก็เลื่อนให้มันตรงกับที่เราเนี่ยทำสูตรเอาไว้ตามคลิปที่แอร์สอนนะคะ แล้วก็ทีนี้อ่าพอเข้าหน้านี้ได้แล้วนะคะ วิธีการเข้าสูตรก็คือ ถ้าใครมีปุ่ม Home ตรงนี้กดปุ่ม Home นะคะ แต่แอร์ใช้ iPhone สิบเอ็ด ไม่มีปุ่ม Home เนาะเนี่ยหลายคนแบบกดแล้วมันหน้าจอดับนะคะ ก็วิธีการนะคะก็ให้กดรัวแบบนี้นะคะ ทุกคนกดสามครั้งนะคะหนึ่ง สอง สาม นี่แบบนี้หน้าจอก็ไม่ดับแล้วมันจะขึ้นว่ากำลังใช้สูตรอยู่ข้างบนเห็นไหมคะ วิธีการก็คือให้จิ้มหน้าจอนะคะ จิ้มตรงไหนก็ได้ทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยบันทึกสูตรเอาไว้แล้วเนี่ยเกมมันก็จะ run ของมันปกติเราแค่คลิกรัวๆคือการที่ auto click ของ iOS อ่ะมันจะเป็นการที่เราเนี่ยจิ้มจิ้มจิ้มล่วงหน้าไว้ก่อน แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ มันมันจะเป็นวิธีการทำ auto click อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเข้าสูตรก็คือกดปุ่ม Home สามครั้งเห็นไหมมันแอร์ไม่ทำอะไรเลย แต่ว่าน้องเนี่ยคลิกของน้องเองนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีการจิ้มล่วงหน้าไปแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ
วิธีทำให้ปุ่มกลมๆกลับมานะคะ ไปที่การตั้งค่าค่ะ การช่วยการเข้าถึงนะคะ แล้วก็เลือกสัมผัสนะคะ ทุกคน แล้วก็มากดตรงนี้เปิดสวิตช์นะคะ กลมๆมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ นี่นะคะสำหรับคนที่ไม่มีปุ่มควบคุมสวิตช์นะคะ ให้มาที่การตั้งค่านะคะ ทุกคน แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็ไปที่ การช่วยการเข้าถึงตรงนี้เนาะ แล้วก็ไปที่การควบคุมสวิตช์นะคะ มีหลายคอมเมนต์เลยที่บอกว่าไอ้คำว่าพอเข้าไปในสูตรที่แอร์สอนเนี่ยก็คือจะไม่มีคำว่าสร้างสูตรใหม่ แล้วก็แบบไม่มีการควบคุมสวิตช์นะคะ คือเข้าไปที่สวิตช์ก่อนอันดับแรกเลยนะ พอเข้ามาหน้านี้การควบคุมสวิตช์เสร็จแล้วเข้าไปที่สวิตช์นะคะ ทุกคนจะตรงนี้เป็นศูนย์อยู่เนาะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็เพิ่มสวิตช์ใหม่ตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ เลือกนะคะ เลือกหน้าจอนะคะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ให้เลือก เต็มหน้าจอนะคะ จากนั้นก็ไปที่คำว่าสแกนต่ออัตโนมัติค่ะ โอเค เท่านี้เลยค่ะทุกคนลองลองกดย้อนกลับไปนะคะ แล้วทุกคนก็จะมีเลขหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็สามารถทำตามคลิปแอร์ได้เลย ทุกคนก็จะสามารถทำได้นะคะ อันนี้คือแอร์เพิ่งรู้เพราะว่ามีน้องคนนึงนะคะ ทัก ไลน์ส่วนตัวมาถามนะคะ แล้วแอร์ก็ถามน้องไปก็ประมาณนี้เลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ